คุณรู้อะไรไหมคะ ว่าตอนนั้นน่ะ ตอนที่เอมยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ตอนที่เอมยังไม่ได้มีฝรั่งมาชอบเยอะแยะมากมายนะคะ เอมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ทักษะภาษาอังกฤษในด้านนี้เลย แต่พอเราสื่อสารได้ เราคุยได้นะคะ มันก็จะเปิดโอกาสให้เราได้เลือกมากขึ้น แล้วก็เราก็ได้เจอฝรั่งที่ดีขึ้น ทำให้เรานะคะได้เรียนรู้จากคนมากขึ้น ดูคนออก สแกนคนเป็นมากขึ้น คุณเห็นไหมคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ใช่เอามาใช้แค่ในงาน แต่ว่ามันเป็นชีวิตประจำวัน ถ้าคุณเลือกที่จะเดินสายฝอ ดังนั้นคุณจะหนีห่างไม่ได้กับทักษะนี้นะคะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณอยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบจริงจัง เพื่อที่จะสื่อสารได้แล้วก็มัดใจหนุ่มต่างชาติที่คุณคุยอยู่ด้วยนะคะ เอมีคอร์สนะคะ สื่อสารได้มัดใจฝรั่ง ที่จะช่วยให้คุณนะคะ สื่อสารได้พูดคุยกับเขานะคะ ได้ในระดับหนึ่งที่พูดคุยได้ไปเที่ยวได้ไปนั่นไปนี่ได้นะคะ แล้วจากนั้นคุณก็สามารถที่จะไปต่อยอดของคุณได้ เป็นพื้นฐานที่เหมาะกับคนที่เริ่มจากศูนย์ไม่มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษเลย ก็จะทำให้ทักษะภาษาอังกฤษคุณดีขึ้นนะคะ แล้วยังมัดใจหนุ่มต่างชาติที่คุณคุยอยู่ด้วย ถ้าคุณสนใจคุณสามารถส่งข้อความได้ที่ทาง TikTok นะคะ หรือไม่ก็เพจ หรือไม่ก็ทางช่อง